อันนี้จะพาไปดูต้นไหนเนี่ย
ต้นไปเห็นแล้วจะร้องโอ้โหทำยังไง
สูตรใหม่นวัตกรรมใหม่ของสามเกลอเวิลด์แพลนท์เนี่ยพอเราเห็นอย่างนี้เราอยากจะพูดอะไรให้ผมได้ฟังได้ยินบ้างครับผม
มันดีใจที่ลูกมันดกและมันมีความสุขมากเราเข้ามาโอ้โหโอเคฉันไม่เคยคิดนะว่ามันจะเป็นแบบนี้มันดกมากเลย
ครับ
เนี่ยเห็นไหม
มันดีมากเลยนะ เราจะสายแบกไหม
ไม่อยากจะแบกเดี๋ยวมันต้นมันโทรม
อ๋อเราก็จะไว้สัก
60 ลูก
60 ลูก
เราก็แต่งไปเรื่อยก็นับเอากิ่งกี่ลูก
คิดว่าถ้าผลมันออกมาเนี่ยน้ำหนักจะสักกี่กิโล
ก็เอาประมาณ4 โล 3 โลอะไรแบบนี้ไง
ก็นี่ก็ถือว่าถ้าเรามีโอกาสอยากจะบอกเราเนี่ยอยากจะบอกเขายังไงว่า
ก็บอกว่าอยากให้ใช้จะได้รวยไปด้วยกันโอเคไหม
<laughs> โอ้ยอยากให้ใช้จะได้รวยไปด้วยกันโอเคไหม
อยากให้ใช้อะ
โอ้โหมันเสมอกันไม่อยากจะเอาออกสักลูกเลยนะถ้ามันเห็นอย่างเงี้ยนะ